วันที่เด็กชายวัย 6 เดือนรอคอยมาถึงแล้วจากที่น้ำลายไหลตามแม่มาหลายคลิปอาหารมื้อแรกในชีวิตจะเป็นยังไงตามมาดูกันต้นมื้อแรกด้วยขนมปังปิ้งหน้าอะโวคาโดไข่ต้ม
หลัง อา เริ่ม และไข่
มีของคาวอย่างเดียวก็จะกระไรอยู่เสิร์ฟผลไม้ให้ด้วยเป็นราสเบอร์รี่
อยู่ เอากินเองเลยแม่ไม่ป้อนนะ
ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ปัญหานั่งดูมาม่ากับป๊าป๊ากินข้าวพร้อมกับเก็บข้อมูลมาด้วยหลายเดือนแล้วเอ๊ะทำไมมันหยิบยากกว่าที่คิดไว้
เพราะ แต่ ถาดใส่อาหารก็คือสวยแต่ไร้ประโยชน์งั้นเดี๋ยวเอาออกให้
อ่ะ แต่ผมไม่มีฟันนะครับมาม่า
ไม่เป็นไรลูกถ้าใจพร้อมเราทำได้
อ้ามนั่นคำแรกเข้าปากไปแล้วครับท่านผู้ชมที่สองก็ตามมาติดๆกองเชียร์ข้างสนามถึงก็ยืนปรบมือให้
คำ โอ้โห นึกว่าภาคบอล ใจจริงอยากจะกล่าวคำชมเชยด้วย
แต่ยังพูดไม่ได้ขอเวลาไปฝึกพูดก่อน
แม่ก็กินข้าวไปด้วยลุ้นไปด้วยกลัวลูกติดคอ
และแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นติดคอใช่ไหม
ติดคอ ไม่ใช่ ผมแค่จะหาวครับ ผมง่วงนอน
แม่มีสับขาหลอกซะด้วย
อย่าทำบ่อยนะมาม่าหัวใจจะวาย
เห็นเกลี้ยงแบบนี้คิดว่ากินหมด
ที่ไหนได้มากองอยู่ที่พื้น
ครั้งแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก
งานเข้าแม่แล้ว
จะทำความสะอาดอะไรก่อนดี
โยนลงเครื่องไปทั้งคนทั้งชุดเลยได้ไหม
ผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อน
หลับฝันดีนะครับพี่ๆ